เออมา
<laughs> ลุงรักยามที่อีกคนบอกว่าหยุดลุงรักหลุด
โอ้โหรุ่นเจ๊ไอ้ ที่สิบเอ็ด
ครับข้าวยังครับวันนี้
ไปเนี่ย
รักเอาปลามาให้นะครับแม่เอาปลามาให้เอาไปทอด
อ๋อปลาหมึกเหรอ
ครับใช่ครับเอาไปทอดอร่อย ฝากนะอาหารน้องแมวน้องหมาข้างในเนาะ
เออ
นี่ฝากให้น้องหมาข้างใน แมวข้างในมีอยู่นอกลุงรัก
อืม
ครับไอตัวลายเนาะลายลายสามสี
อืม
เมื่อวานมาไม่เจอค่ะก็เลยเอากลับ
น้องน้อยอยู่ข้างๆ
กลัวมีคนทิ้ง
อ๋อให้นอนนี่ลุงรักให้นอนในนี้เลย
อ๋อให้
นี่ให้นอนด้วยในป้อม
โอ้ยนอนกับคุณลุงเหรอ
นี่นายอยู่นี่ตัว มาเร็ว น้องน้อย นี่ไงน้อยน้องน้อย มาเร็วโอ้ท้องแล้วเนี่ย ท้อง
ชอบกินไอ้กระป๋องอ่ะชอบกินเนี่ย